สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูซันนี่ England นะคะ วันนี้นะคะมาทักทายทุกคนเช่นเดิมค่ะนะคะ วันนี้มีเรื่องกฎทองคำนะคะ กฎทองคำกฎของชีวิตค่ะนะคะ ทุกอย่างนะคะมีกฎเกณฑ์ทั้งนั้นนะคะ การเราใช้ชีวิตในโรงเรียนนะคะโรงเรียนโรงเรียนก็มีกฎเกณฑ์นะคะเราทำงานในบริษัทบริษัทนั้นๆก็มีกฎเกณฑ์ให้พนักงานดำเนินตามนะคะ บางบริษัทนะคะ บริษัทที่ทำอาหารอย่างเงี้ยนะคะพนักงานก็ต้องใส่หมวกนะคะ ใครผมยาวก็ต้องรวบผมนะคะ บางบริษัทก็มียูนิฟอร์ม มีเรียกว่าให้พนักงานได้สวมใส่นะคะ ให้มีความเป็นหนึ่งอันเดียวกันนะคะ มีจุดมุ่งหมายอันเดียวกัน ฉะนั้นไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะคะ บริษัทนะคะสถานที่ทำงานนะคะ หรือโรงเรียนนะคะ หรือสถานราชการต่างๆในแต่ละที่นะคะ มีกฎเกณฑ์นะให้เราเดินตาม แล้วชีวิตของเราล่ะคะ ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จ ถ้าเราอยากมีความสุข ความสำเร็จในสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้แล้วเนี่ย เราจะเดินตามคนสำเร็จด้วยกฎอะไรนะคะ กฎแห่งชีวิต กฎทองคำ กฎแห่งความสำเร็จนะคะ กฎอันนี้นะคะ ตั้งโดยนโปเลียนฮิลค่ะ นโปเลียนฮิลนะคะ ท่านศึกษาจากคนสำเร็จมาแล้วนะคะ และรู้ว่าคนสำเร็จเนี่ยใช้กฎนี้นะคะ มี สิบห้า กฎนะคะ แต่ episode นี้นะคะ ครูจะมาพูดถึง สาม กฎก่อนค่ะนะคะ แล้วเราค่อยติดตามกัน episode หน้านะคะ ว่ากฎต่างๆ สิบห้า กฎของนโปเลียนเนี่ย มีอะไรบ้างนะคะ อืม ข้อแรกนะคะ ที่คุณจะพูดถึงนะคะ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในชีวิต เหมือนคนที่เขาประสบความสำเร็จมาแล้วนะคะ ข้อแรกก็คือคุณต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนและแน่นอนนะคะ เป้าหมายทุกคนรู้แล้วนะคะว่าคืออะไร เป้าหมายต้องชัดเจนค่ะ สมมุตินะคะว่าคุณต้องการจะซื้อบ้าน คุณจะต้องชัดเจนค่ะ บ้านที่คุณต้องการจะซื้อเนี่ยเป็นบ้านแบบไหน บ้านชั้นเดียว สองชั้นนะคะ บ้านทรงไทยหรือบ้านสไตล์โมเดิร์นแบบยุโรป แล้วบ้านที่คุณจะซื้อมันเป็นใกล้วิวภูเขา วิวแม่น้ำ วิวทะเล หรือจะเป็นวิวชนบท แล้วบ้านที่คุณซื้อจะต้องเป็นบ้านแบบไหน มีสวนล้อมรอบ มีสวนผลไม้ล้อมรอบ มีผักสวนครัวล้อมรอบ หรือ คุณจะไม่ซื้อบ้าน คุณจะซื้อคอนโด แล้วคอนโดที่คุณจะซื้อเป็นแบบไหน ใกล้แม่น้ำ ใกล้ทะเล ใกล้ภูเขา หรือใกล้แหล่งชุมชน นะคะ ในซิตี้ คุณชอบแบบไหนนะคะ นี่แหละค่ะ เป้าหมายต้องชัดเจนนะคะ หรือคุณอยากจะทำธุรกิจ ธุรกิจที่คุณต้องการจะทำ หรือต้องการเป็นเจ้าของ เป็นธุรกิจแบบไหน เป็นธุรกิจที่ อสังหาริมทรัพย์ เป็นธุรกิจเสริมความงาม เป็นธุรกิจอาหาร หรือเป็นธุรกิจการลงทุนการเล่นหุ้น คุณต้องการแบบไหนนะคะ หรือคุณต้องการ จะ เรียกว่าเป็นเจ้าของกิจการเสื้อผ้านะคะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วคุณเท่านั้นนะคะ ที่เป็น ผู้ที่รู้ ว่าเป้าหมายของคุณคืออะไร มันมาจากโลกภายในนะคะ ฉะนั้นคุณลองไปสำรวจตัวเองดูนะคะ แล้วดูความต้องการของคุณว่ามันมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้าให้คะแนนเต็มสิบน่ะ คุณมีความชัดเจนในเป้าหมายของคุณแค่ไหน คุณให้ตัวเอง คะแนนตัวเองได้แค่ไหน นะคะ ข้อสองนะคะ คนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาใช้กฎทองคำ กฎแห่งชีวิต กฎแห่งความสำเร็จนะคะ ข้อสองก็คือ คุณต้องมีความมั่นใจ ในตัวเองค่ะ คนประสบความสำเร็จทุกคนนะคะ เขามีความมั่นใจในตัวเอง เขากระจัดความกลัวออกจากจิตใจได้ เขาไม่กลัวแก่ เขาไม่กลัวยากจน เขาไม่กลัวความลำบาก เขาไม่กลัวความตาย และเขาก็มองโลกในแง่ดีในทุกๆวัน ฉะนั้นกฎแรงดึงดูดทำงานตลอดเวลา เมื่อเขามองโลกในแง่ดี เขาก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะ ฉะนั้น ข้อสองเนี่ยนะคะ ก็มีความสำคัญ สร้างความมั่นใจให้เกิดขึ้นในตัวคุณนะคะ เรามีพลังที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวเองอยู่แล้วนะคะ ความมั่นใจเราสร้างเองได้ค่ะ อะไรที่เราด้อยนะคะ เราอย่าโฟกัสตรงนั้น เราโฟกัสในสิ่งที่เราทำได้ดีนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จค่ะ ข้อที่สามนะคะ คืออะไรนะคะ คนกฎแห่งทองคำ กฎแห่งความสำเร็จ กฎแห่งชีวิต คือคุณต้องสร้างกลุ่มอภิจิตค่ะ นะคะ คำว่าอภิจิตนะคะ คืออะไรนะคะ คือกลุ่มนะคะที่มากกว่าสองคนขึ้นไป สนใจในเรื่องเดียวกัน มีจุดมุ่งหมายแบบเดียวกันนะคะ เมื่อคนที่มีจิตที่ชอบสิ่งเดียวกันน่ะมารวมกันนะคะ มันจะพลังทวีคูณให้สร้างความสำเร็จขึ้นไปอีกนะคะ ลองสังเกตดูนะคะ คนที่เขาประสบความสำเร็จ เป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้าน เพราะเขาสร้างกลุ่มอภิจิตที่สนใจในเรื่องเดียวกันค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ คนที่ ชอบเล่นโยคะนะคะ อืม เขาก็ใครที่ยังไม่มีกลุ่มนะคะ เขาก็จับกลุ่มค่ะ เอาคนที่สนใจเรื่องโยคะเนี่ยมารวมกันนะคะ แล้วเขาก็สามารถจะสร้างเงินได้ค่ะ อ่า สร้างเป็นการสอนโยคะนะคะ ออนไลน์ หรือขายคอร์สต่างๆได้นะคะ ฉะนั้นนะคะ ใครที่ยังไม่มีแม่ทีม ใครที่ยังไม่เป็นผู้นำ ใครที่ยังไม่มีกลุ่มของตัวเองนะคะ สร้างกลุ่มอภิจิตขึ้นมาค่ะนะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่คุณชอบนะคะ เออ หรือใครที่ชอบนั่งสมาธิ สร้างกลุ่มนะคะ นั่งสมาธินะคะ ให้ใจใกล้นิพพาน หรือใครที่สนใจเรื่องไพ่ทาโร่ สร้างกลุ่มค่ะ ที่สนใจเรื่องไพ่ทาโร่ การทำนาย การพยากรณ์นะคะ การศิลปะ การพยากรณ์ต่างๆนะคะ เมื่อคุณมีกลุ่มอภิจิตตรงนี้ขึ้นมาได้นะคะ ความสำเร็จ มันจะเพิ่มมากขึ้นค่ะ เปอร์เซ็นต์ของความสำเร็จมันจะมีเต็มร้อยแน่นอนนะคะ เพราะคนที่สนใจในเรื่องเดียวกันเนี่ย มันจะมีพลังทวีคูณ สร้างความสำเร็จให้ผู้นั้นค่ะ ฉะนั้นใครที่ยังไม่มีกลุ่มอภิจิตนะคะ วันนี้ยังไม่สาย คุณสร้างกลุ่มที่สนใจในสิ่งเดียวกันค่ะ คุณมีเป้าหมายแบบเดียวกัน คุณมีจุดหมายแบบเดียวกัน สิ่งนี้จะสร้างความสำเร็จให้คุณได้นะคะ ส่วนใครนะคะ สร้างกลุ่มอย่างเช่นนะคะ กลุ่มที่อยากมี passive income นะคะ ต้องการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ต้องทำงานตลอดชีวิตจนเกษียณ สามารถสร้างเงินได้แม้นยามหลับ นั่นแหละค่ะ ถ้าคุณสร้างกลุ่มที่สนใจอยากจะมี passive income ได้ คุณย่างก้าวสู่ความสำเร็จแล้วค่ะนะคะ นี่คือนะคะ สามข้อแรกนะคะ ที่กฎทองคำ กฎแห่งชีวิต กฎแห่งความสำเร็จที่นโปเลียนฮิล วิจัยแล้วนำมาถ่ายทอด สู่ทุกคนนะคะ นี่เป็น สาม กฎแรกค่ะนะคะ มี สิบห้า กฎนะคะ ที่ครูจะมาเล่าสู่กันฟังและมาถ่ายทอดให้ทุกๆคนนะคะ แต่วันนี้เป็น episode แรกค่ะ ก็เป็น สาม ข้อแรกนะคะ ทุกคนลองไปสำรวจดูนะคะว่า สาม ข้อนี้ คุณให้คะแนนตัวเองกี่คะแนนนะคะ แล้วถ้าคะแนนยังน้อยอยู่ คุณก็ปรับปรุงเพิ่มพูน คะแนนให้ตัวเองได้นะคะ วันนี้ลองไปสำรวจตัวเองกันนะคะ ว่าใน สาม ข้อนี้คุณให้คะแนนตัวเองคนละเท่าไหร่นะคะ ค่ะวันนี้ก็มาแบ่งปันในคลิปสั้นๆนะคะ ก็หวังว่ากฎทองคำ กฎแห่งชีวิต กฎแห่งความสำเร็จของนโปเลียนฮิล จะช่วยให้ คนที่อยากประสบความสำเร็จในชีวิต มองหาช่องทางในชีวิต มองหาเส้นทางชีวิต มองหาแผนที่ชีวิต หาทางออกกับชีวิตเจอนะคะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้า episode หน้านะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์แก่ทุกๆคนค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ